โอ้ขอโทษค่ะ
โอ้โหสิครับ
เดินดีๆไม่เห็นจะต้องวิ่งเลย อย่างนี้แสดงว่า พลังเยอะสิเรา
ถ้าอย่างนั้นเอาพลังออกบ้างดีไหม ปอกมะม่วงปลาแม่ปานแล้วก็ล้างมือก่อนด้วยนะ
ค่ะคุณอา
คุณปรมีต้องหนีอะไรมาแน่ๆเลยครับ
หนีอะไร หนีใคร
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะคุณจำปาค่ะ โอ้ยเหนื่อยน่าดูเลยค่ะแต่ก็ปลื้มค่ะเนี่ยตั้งแต่ฝรั่งเขาเข้ามาในบ้านเมืองแล้วนะคะเขาเอาธรรมเนียมการให้รางวัลคนบริการมาด้วยนะคะตั้งแต่เปิดร้านช่วงบ่ายเนี่ยจำเรียงได้รางวัลตั้งสามบาทแล้วล่ะค่ะ
เขาเรียกว่าทิปจ้ะ
อ้าวชุดใหม่ออกแล้ว ค่ะอาจ้าอาอาอา แม่จำเรียง แม่ปานน่ะไปช่วยแม่จำเรียงเขาเสิร์ฟอาหารหน่อยไปเร็วเนี่ยถ้าจะเป็นลมแล้วนี่
โอ้ยยังหรอกค่ะเนี่ยถ้าลูกค้ายังถีบแบบคุณปีบว่านะคะจำเรียงเสิร์ฟใจขาดเลยค่ะ
เออแม่ปาน แล้วเราน่ะอายหรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะคุณอา กลัวอดมากกว่า
งั้นก็เร็วๆรีบล้างมือซะ เดินล่ะไม่ต้องวิ่ง สะดุดโครมของที่ถืออยู่หล่นใส่หัวแขกแล้วก็ เลิกกิจการแน่
ค่ะคุณอา
จะรอดหรือเปล่า
โต๊ะไหนคะพี่จำเรียง
อ๋อนู่นค่ะริมนู้นนะคะผู้ชายที่นั่งคนเดียวอะค่ะ
ผมกำลังสืบอยู่นะครับว่าทำไมข้อความในจดหมายที่นานาเขียนถึงคุณอาปัทมาถึงได้เป็นอย่างนั้น
เออ คุณเข้ามาได้ยังไงคะ
<laughs> เอ้าก็นี่ร้านอาหารที่เปิดบริการสำหรับบุคคลทั่วไปไม่ใช่เหรอครับ
เออ ค่ะใช่ค่ะ เอองั้นปานขอตัวไปช่วยคุณอาในครัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับ เอ่อ ผมขออันนี้เพิ่มดีกว่าครับของชอบครับ
ได้ค่ะ รอดตายสิเรา ค่ะ
ผัดปลาดุกชาววังได้หรือยังคะ
พี่จำเนียงคะ พอดีลูกค้าเขาสั่งนี้ไว้
อ๋อเดี๋ยวนะคะคุณปรมีค่ะอันนี้เขารอนานแล้วค่ะเดี๋ยวนะคะ
เก่านั่นแหละเอาออกไปยายปาน
อืม ค่ะ
เดี๋ยวครับ ทำไมคุณถึงไม่อยากพูดกับผมอ่ะ
ไม่เห็นจะต้องสงสัยเลยนี่คะ เรื่องราวระหว่างบ้านคุณกับบ้านปานมันร้ายแรงขนาดไหนคุณก็ทราบแก่ใจ ปานจำเป็นต้องเกรงเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะไม่แน่ชัดว่าคุณกำลังหาวิธีมาทำให้ครอบครัวเราเจ็บช้ำอับอายหรือเปล่า โดยใช้ปานเป็นสะพานค่ะ
เดี๋ยวครับ ผมขออันนี้เพิ่มอีกนิดดีกว่าครับ
คุณธนายอดรักของปัด จดหมายฉบับนี้เป็นฉบับที่สองที่ปัดเขียนถึงคุณธนา ฉบับแรก ปัดถูกใครบางคน ที่พยายามทำตัวเป็นมารหัวใจ แย่งจดหมายให้คุณปู่คุณพ่อฉีกทิ้ง
ตามสบายเถอะ อายังไม่ใช้ห้องก็ได้
จดหมายฉบับนั้น ปัดเขียนถึงคุณธนาว่าปัดเสียใจ ที่ต้องถูกพรากจากคุณธนาทั้งที่ปัดไม่เต็มใจ ปัดรักคุณเท่าชีวิต แต่ปัดไม่อาจวิ่งออกจากบ้านไปหาคุณได้ เพราะตอนปัดถูกพราก ปัดกับคุณธนากำลังอยู่ระหว่างการขัดแย้ง ปัดกลัวคุณธนาไล่ตะเพิดปัด ขณะนี้วันเวลาผ่านมานานพอสมควร ปัดอยากทราบว่าคุณธนายังโกรธปัดอยู่หรือเปล่าคะ ที่ปัดบังอาจพูดจาล่วงเกินไปถึงทุกคนในครอบครัวคุณธนา ถ้าคุณธนายังโกรธ ปัดกราบขออภัย ปัดพูดโดยไม่รู้ตัว แต่ตอนนี้ปัดสำนึกแล้ว
คิดว่าคงเป็นอาจค่ะ
นับว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่ตะวันจะต้องพูดจากับเขาให้เข้าใจสักทีหนึ่งอะ
ค่ะนานา
และขอยืนยันว่า หากเราได้กลับมาร่วมชีวิตกันอีก ปัดจะปรับปรุงตัว จะพยายามเข้ากับญาติพี่น้องคุณธนาให้ได้ จะหนุนให้คุณธนาเจริญก้าวหน้าทุกทาง
อ้าวอาจเข้ามาก่อนสิคะ
ตะวันหลับอยู่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ตะวันอยู่กับนานา
ตะวันหลับอยู่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ตะวันอยู่กับนานา
คือเราสองคนกำลังปรึกษากันอยู่นะครับคุณอาจ ว่าเราสองคนเนี่ยจะอยู่ห้องเดียวกันก่อนแต่ง หรือว่าหลังแต่งดี
อีกสักพักตะวันกับนานาจะไปพบท่านทูตจะไปหารือท่านว่าจะทำยังไงแต่งน่ะแต่งที่นี่ได้ แต่จดทะเบียนก็คงต้องกลับไปจดที่เมืองไทยอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องส่งใบหย่าให้ยายปัดเซ็นด้วย หมดเรื่องหมดราวกันสักที